สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกเล็บเว็บนะครับผมพอร์ตนี้นะครับ ทุนเริ่มต้นนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ปัจจุบันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบเกือบสี่เดือนแล้วนะครับ ที่ลูกค้า run มานะครับผมเป็นความเสี่ยงสูงนะครับผมแต่ปัจจุบันนะครับ ความเสี่ยงเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมเพราะว่าเรา break even เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กันตัวส่วนของทุนหมื่นหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่านะครับ worst case สุดของเรานะครับ ก็จะเป็นอ่า cut ที่ หมื่น เหรียญนะครับผมเพราะฉะนั้นลูกค้านะครับก็จะสบายใจได้เลยว่าทุนไม่สูญหายแน่นอนนะครับผมแล้วก็เพิ่มกำไรทบต้นไปเรื่อยๆนะครับ ทุกๆนะครับสองร้อยเหรียญนะครับกำไรสองร้อยเหรียญเราก็จะมีการปรับหลอตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วเรามาดูกันนะครับว่าปีนี้ทั้งปีนะครับพอร์ตนี้จะกำไรเท่าไหร่นะครับ ลูกค้ากะว่าจะถอนปลายปีนะครับผมวันนี้นะครับทำกำไรไป สี่เปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับผมนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นความเสี่ยงสูงนะครับ แต่ว่าใช้นะครับกำไรทบต้นนะครับอ่านะครับ เป้าหมายของพอร์ตนี้นะครับ ลูกค้าไม่ได้ต้องการเป้าหมายว่าเดือนละเท่าไหร่นะครับผมอ่าแต่ต้องการกำไรทบต้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กันทุนไว้แล้วนะครับ ว่าทุนหมื่นหนึ่งเขาไม่สูญเสียแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเกิดกรณีใดๆ เคสเดียวที่เกิดปัญหาก็คือโบรกไม่ให้ถอนนะครับ อ่า อันนั้น อันนั้น อันนั้นเราแก้ไม่ได้นะครับ อ่า โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับฟัง ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเรานะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ด้านล่างนี้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ